กราบสวัสดีคนดูที่ เป็นสาวก Skibidi กันทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็มาอยู่กับ Skibidi Backroom เนี่ย ซึ่งเป็นเกม Backroom เพิ่งอัพมาเมื่อวานโอเค1แต้ม2แต้มมันไปเข้าปั่นโค้งๆซึ่งเกมเพิ่ง มาเมื่อวานนี่เองครับ มาวันที่3ตุลาวันที่4ตุลา เตะเข้าตัวกูตัวเองเลยเป็นไงวะ เอ๊บ นี่เราก็อยู่ในร่างคาเมร่าแมนเนี่ยเงาครับ แบบกระโดดจุบจุบจุบวิ่งจุบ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  ฮึบฮึบ ดูเสียงไก่คัน ไอ้ไง ไอ้ไงเข้าแล้ว2แต้ม นี่ไง แต่ว่ามันเล่นยังไงครับมันก็เล่นแบบนี้เลยครับ เฮ้ยเนาะตีฟุตบอลโง่ๆครับ เฮ้ยสมกับเกมที่ราคา20กว่าบาทให้40 บาท เหงาครับไม่มีเลยครับตีบอลคนเดียว ตีปั่นโค้งๆ โอ้จริงสมกับเกม ราคา40 บาท